พี่วิ่งมายังผมรอพี่อยู่เนี่ย
กำลังไปกำลังไป
มาแล้ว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 
กำลังไปรอด้วยกูกลัว
โหรีบมาแต่ไกลเลย
กูกลัวผี อุ้ยไม่ใช่
ให้รถพี่มันจะทำมาไม่ได้หรอแต่เป็นดัมมาเข้าใจปะ
ตกใจ รอโอ้โหนั้นยิ่งเฮี้ยน อุ้ยโคตรมืดยัดเข้ โอ้โห
พี่เราควรจอดอุ๊ย เราควรจอดรอเขาก่อนไหม
อุ้ย
จอดจอดเดี๋ยวมาจอดจอดรถจอด
โอ้โหยิ่งปิดไฟดูดิโอ้ย
ไอ้ชิปปิ๋วอยู่ปิ๋วอยู่
เออทำไมคนนั้นมาถึงวะ
อุ้ยมีแท็กซี่ด้วยว่ะรถใครวะเนี่ย
เฮ้ย เขาแจกอยู่นะพี่ skin แท็กซี่อ่ะ
ล่อ
ใน TikTok ไงผมก็เคยใช้อยู่นะ
ไม่เอาอ่ะ
skin เนี่ย
ไปครับผม
เฮ้ยโอ้พวกนี้เท่ว่ะ
คนเยอะว่ะคนในกลุ่มแน่เลยใช่ปะ
เฮ้ยพี่มาดูพวกนี้ดีเท่ว่ะ
โอ้ยทำไมไม่รอกันน่ะไม่รอกันเลยอ่ะ
จะรอปั๊มไง
เออก็อันนี้เอาเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมเติมน้ำมันต่อ
เนี่ยพี่อุตส่าห์เอาจีก้ามา
พวกนี้เท่ว่ะ
กาดึกเลยเนี่ย
ไปครับผม รอก่อนรอก่อนรอที่ปั๊มนั่นแหละเดี๋ยวพี่ไปรับห่างก่อน
ปั๊มไม่ปั๊มมันนะซ่องอะไรซ่องมานะตรงนี้อ๋อ
ไอ้หอยเองละอ๋อเองเอานั้นใช่ไหม กี่กิโลอ่ะเมืองไหนเนี่ยไปส่งเมืองไหนกัน
อุ้ย อัน
900 อยู่บ่อดิน
มัน ใช่ของผมก็900เหมือนกัน
900ใช่ป่ะโอเคได้
อุ้ยผมชอบนี้ว่ะ พี่มี skin นี้ป่ะ ใช่ไหมโคตรเท่อะ
เดี๋ยวลองไป เดี๋ยวเราไปขอเขาให้ปะเอาปะ
เออพี่ลองขอให้ผมหน่อยดิ
เดี๋ยวให้อยู่เนาะ
มาผมมารับห่างกัน
ข้าว
เท่ว่ะผมชอบดีว่ะ
มันไปล้างรถเนี่ยคนนั้นอะ
มาแล้วจ้าพี่ลากแมคโครครับผมโอ้โหจีก้าลากแมคโครโคตรสวยตอนเนี้ย
พี่ต้องมาพี่
แม่งทำงานก่อสร้างนะก่อสร้าง
เอาเลย
งานกระดึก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 
แบบ
เฮ้ยพี่วิ่งงานราคาเท่าไหร่อะ
พี่ไม่ได้ดูอะ
จบเลย
แต่มัน900นะ
900เหรอ
อีกคนนึงก็คนนี้อีก
900กิโล
ไม่ไปเมืองเดียวกันไง
อุ้ยห่างโยกว่ะห่างโยกว่ะ
ไม่อีก นี่
มาผมรับจ็อบรับเหมาครับผมขุดดิน มีแมคโคร1 คันรถไถ1แล้วก็ดัม2ใช่ปะ
คนไอ้คน ดำสาบ
ดัม3 โอ้โห
เอ้ย ผมไม่ได้เอารถไถมาดิพี่ผมเอาโฟล์คลิฟต์มา
เอาเหรอโฟกลิฟต์มันช่วยอะไรไว้โฟกลิฟต์
เอามาไว้วิ่งไปซื้อของไง
ยกหินยกหินยกหิน
อ๋อมันยกได้ด้วยเหรอวะ
ใช่ใช่ ยกได้เชื่อผมดิแมคโครมันยังยกได้เลยพี่
โอเคโอเคโอเค จอดรอนก่อน
แม่ง
นี่พี่ต้องมาเจอเครื่องผมเจอรถเจอเทรลเลอร์ผมแล้วจะทึ่ง
มา
แม่งโคตรสวย
ไหนคันไหนอะไปกันหมดแล้วเหรอ
ไอ้
ยังเขาจอดตรงไหนกันอีกคันหนึ่งจอดอยู่หลังปั๊ม
ยังเนี่ยรอ
อ๋อดัมนั่นเหรอดิสีเขียวเหรอสวยดีว่ะ
คันนึง นั่นแหละ
คนนึงก็บ้าถ่ายรูปถ่าย
อืม
TikTok อยู่ไอ้คนนั้น
เอาคนนั้นมันส่งหรือมันมาอะไรอ่ะ
มาด้วยกันนี่แหละ แต่ผมชอบหางมันว่ะแม่งโคตรเท่
อ๋อ ไอ
นี่เป็นไงหางผม
ไปจอดข้างทางจอดข้างทางจอดเรียงข้างทางดิหรือว่าจะจอดหน้าอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่กุ้งเขาบูลลี่รถผมอะเขาบอกรถผมกล้วยเน่า
ยังไงวะกล้วยเน่าหมาผมรับเหมา
ไม่เหมือน
ขุดหินดินทรายครับผมรอบนี้รอบที่แล้วไปกับไอ้กุ้ง ลมละลายครับผม
ล้มละลาย
ไอ้หนองคายไปสระบุรีเหรอ
ใช่ใช่ไปหนองคายไปสระบุรี
กุ้งอย่าไปอีกดิเฮ้ยเดี๋ยวพี่รถแมคโครเดี๋ยวพี่ไปก่อนพี่นำหน้าพี่ไปจอดข้างหน้า
แล้วโฟกลิฟต์อะ
โฟกลิฟ
เฮ้ยตัวใหม่เหมือนกันเหรอเฮ้ยตัวใหม่เหมือนกันเหรอพี่
โฟกลิฟต์ท้ายเหรอ
เอ้ยตัวใหม่ตัวใหม่จีก้าจีก้า ป้ายทะเบียนก็เท่แล้ว
ของผมคันเก่า ตัวเก่าคันเดียวเลย
นี่ตัวใหม่กับตัวใหม่ครับผมโอ้โห ทำไมรถพี่คันเล็กจังวะ เอาคันนั้นมันมาส่งนี่ว่ะไอ้ เดินไปเปลี่ยนหางวะ
ใช่เหรอ น่าจะไปเปลี่ยนหาง
ไอ้ ผมงานกาดึกงานกาดึก ไปถึงเช้าพอดี
พี่แต่ผมชอบ
งานกาดึกงานกาดึก
ถึงน้ำมันแล้ววะเนี่ย อันนี้มันได้ กับเบอร์
งานกาดึกงานกาดึกไปยังไปยัง โหอย่างกับเด็กแว้นน่ะ โหโคตรเท่จอดสองฝั่งเย็ดเคอย่างกับนัดกันมา
นะ
<laughs> โอ้ เย็ดเอาว่ะเอาว่ะ
ดี
รับเหมาผมดำสองนะโอ้โหสกิน โอ้พี่ทำได้พี่ทำเป็น
เฮ้ยสวยเลยพี่ทำให้ผมคัน
เดี๋ยวพี่ไปหาลายมาก่อนอุ้ยสวยสวยสวยพี่ทำเป็นอยู่ทำเป็นอยู่
พอ
ง่ายง่ายง่าย
ปืนพลุมพลุมล่างแล้ว
ไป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 มันดึกแล้ววะไปยังไปยัง
เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อโรเบตใหม่เอ้ยผมจะเก็บตังค์คัลเลอร์ใหม่นะ เสียใจมีแต่คนเนี่ยล้อผมว่าโรเบตกูเน่า
ไป
อุบัติเหตุ
กุ้งไม่เปิดไฟเหรอกุ้ง
มันไม่เห็นคนอื่นเปิดไฟนะพี่
ใช่ใช่หมายถึงมันจะมีนิดนิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
อ๋อ
นี่ไปพร้อมกันนะดับ
เฮ้ยไปพร้อมกันดิร้อนด้วย โอ้ยชน
ออกตัวเกสีไม่ได้เปรียบบอกไว้เลยออกตัวเกสีได้เปรียบ
ไม่ซื้อหินน้อย
เอาไอ้แท็กซี่มันก็มาด้วยนี่ว่าแท็กซี่อ่ะ
ลากอะไรมา
มันเอาดัมมา
เอ้าแล้วมันจะไปเปลี่ยนน้ำหอกอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้
พี่ตีคู่ขึ้นผมมาดิตามผมขึ้นมา
ขี่เป็นแถวดีกว่าสวยดี
เย็น
ตบหน้าที มาต่อเลย
ไปครับผมโอ้โห2 4 5คันเลยว่ะ
โอ้ไม่หนักกว่าพี่ไม่ไหวแล้วผม
ใช่มันหนักดำมันหนัก
จัดอะ หนักกว่าไอ้เทรลเลอร์อะ
ขี่เป็นแถวขี่เป็นแถวโอ้โหตำรวจด่าตายเลยขี่แบบนี้ ขี่อะไรของมันวะ
อ๋อแบบผมงมไปพี่ผมกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่
โอ้โหถ้าชีวิตจริงนี่รถสวนมานี่ครูร้องไห้อะบอกเลย กูจะไปทางไหนกูจะไปทางไหนรถบรรทุกมาทุกเลนเลย
โอ้ยเฮียถ้าขึ้นในนี้ไม่ได้ว่ะ
เอ้า ทำไมเขามากันช้าจัง
หนักรถมันหนักเขาจะว่าเอง
ไม่รู้ว่าพี่ตามฮีโน่ไปอ่ะคันนี้ ไปส่งที่เดียวกันสุดท้ายอ่ะ
ปล่อยไหลมาเลยแล้วกัน งั้นผมไปที่เดียวกันผมก็ซัดเลย ไม่รอแล้ว
หนักนะเว้ยแม่งจริง
เดี๋ยวไปก่อน
ไม่เหมือนเทรลเลอร์เองลากอะไรไม่รู้เล็กๆเข้าสมมติ
เฮ้ยมันได้ตังค์เยอะนะพี่ผมได้ต้อง18,000
พี่ไม่ได้ดูราคาว่าได้กี่บาทวะ
ไป
โหไปไม่รอกันเลยอะ ฮีโน่กูโคตรอืดเลยตอนเนี้ย <laughs> ฮีโน่โคตรอืดอะ
ไม่รู้ว่ารถผมจะขึ้นได้มากเนี่ยมันจะตัดออฟ
ฮีโน่โคตรอืดเลยตอนเนี้ย
มันหนักวะหนักหนักเข้า
ไม่พี่สงสาร
เฮ้ย
ก็
มันไงพี่ต้องวิ่ง
พี่ ข้างหน้าเนินนะ ระวังลงมาระวังชนป้าย
พี่ต้องวิ่งเป็นคู่มันนะโอ้โหงานกระดึกว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ครับผมรับเหมาขุดสระ
ด่าอะไรพี่ด่าอะไร
นี่แหละ
มีดัม3นะผมแมคโคร1แล้วก็โฟกลิฟต์
พวกรีบทำไม
เอา มาไว้ซ่อมไง
อ๋อเอามาซ่อมเอาไว้ยกรถขึ้นนะครับผมเอาไว้เปลี่ยนยางอะไรงี้นะใช่ไหม
ยกไหลวะ
ใช่ใช่
ไม่แปลกใจรถ
เชื่อผมดิ มันมีทั้งสองคัน
เออมันมีประโยชน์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 อยู่
มันมีแต่รถใหญ่ๆนะเว้ยรถยก
แต่พี่อ่ะจะทำแต่พี่อ่ะน่าจะทำงานหนักเพราะแมคโครมีคันเดียวคันแค่คันเดียวไง
โคตรเล็กอะ
เชื่อผมดีแต่กูลูกระนาด เฮ้ยพี่เราผ่านที่เดิมแล้วว่ะพี่กุ้งเราผ่านที่เดิมว่ะ
รถสูงจะด้วย
ที่ที่เราแบบพบเจออะไรผิดปกติ
ที่เราเจอ สิ่งลึกลับใช่ปะ
เฮ้ยมีผีด้วยเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ผมเจอถามพี่กุ้งดิพี่
เจอพี่
เจอเหรอ
เขา
ถาม
เฮ้ย
เห็น
ไอ้เหี้ย เจอพี่เจอ
เขาเห็นนะผมไม่เห็น
ใครเห็นใครเคยเห็นนะ
เออ
พี่กุ้งเห็นผมไม่เห็น
เห็นอยู่ตรงไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเจอ แต่ผมเห็นแบบ
ตรงที่ปั๊มล้างรถอะ
เชี่ย
ที่ผ่าน
กี่ทุ่มอ่ะ
ไอ้เที่ยงคืน
ตอนเช้าเลย
ตอนเช้าก็มีด้วยเหรอ
ไม่มาถึงในเกมมาตอนเช้าแต่ตอนพวกผมมาเที่ยงคืน
นั่นแหละนั่นแหละหมายถึง โอ้พี่ยังไม่เคยเห็นเขาบอกว่ามันมีไม่ใช่หรอผีอะ
ใช่ใช่เอ้ยแต่มันไม่ได้มาเป็นตัวนะมันมาเป็นรถเลยอะ
เอาเหรอ
รถดำอ่ะถามคนที่เขาเห็นนะผมไม่รู้
ครับ
เชี่ย
ถามไอตอนไอขับไอขนดินนี่แหละก็ยืนล้างรถกันอยู่
ใช่ใช่ใช่มากันสองคนวันนั้นอ่ะ
แล้วก็ อีกคนนึงแม่งก็ส่องรถดูสวยสวยสวยคนนึงคนนึงแม่งก็ดูปั๊มน้ำมันแล้วก็ได้ยินเสียงรถ ไกลไปอะ
เหรอ
ผ่านไปอะ ใช่ใช่
เห็นแต่คนบอกว่ามีแต่เห็นเป็นตัวผีเฉยไม่เห็นมีรถ
ผมโหเนี้ยผมเห็นเป็นรถเลย
เห็นเป็นรถไม่มีชื่อไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อด้วยเช็ดเคน่าจะผี
เอพี่มันขับรถ
นั่นแหละแล้ว
เฮ้ยเชื่อชน
เอาว่า
ก็ถามมันว่า มันมีคนเข้ามาด้วยเหรอถามงี้ ก็ถามมันก็มีแค่สองคนเนี่ยมันจะมีใครอะ
เฮ้ย โอ้พี่พูดแล้วฝนตกเลยว่ะ
เออ มันปิดได้ป่ะฝนอะ
ฝนตกเหมือนกันเนี่ยประเด็นเนี่ยฝนตกเหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ อ้าวเรียบร้อยภาพตัด
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้พี่อยู่กับฮีโน่อยู่เลยเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนมันเนี่ย
ภาพตัดเลยคนทำงานมาเลย
ตอนนี้อยู่ ตอนนี้กำลังไล่ อันนี้อยู่360อยู่
ไล่ผมเหรอ
อืม ตามตูดอยู่เห็นไกลๆอะเห็นไกลๆอยู่ ชื่อไกล
ให้ผมเบามองดีๆนะ
ไม่พวกเองไม่รอพี่เลยพี่กลัวนะเว้ยเฮ้ย
ๆเนี่ยใช่แล้ว
พี่อยู่กับฮีโน่ฮีโน่มันมาส่งไม่ส่ง ยังไงวะฮีโน่
ฮีโน่มันแรงไงฮีโน่มันแรงบางครั้งวิ่งไล่ไม่ทันอะ
มันวิ่งดัมไงตอนเนี้ย
แต่มันไม่แรงหรอกเพราะว่ามันหนัก
อ๋อฮีโน่มันถึงแล้วฮีโน่มันมาส่งดินอยู่นี่
ไหว
ใช่ไหม
ชิบหายแล้วกูต้องวิ่งไปคนเดียว เชย
เออเดี๋ยวผม จอดรอก็ได้
กูต้องวิ่งไปคนเดียว
รอเดี๋ยวรอ อันนี้ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ
พี่เติมน้ำมันก่อนแป๊บ
ผมมาเห็นแวบๆผมเห็นแค่ท้ายรถอะแต่เห็นท้ายรถนิดเดียวเลยอะ
เห็น
หรอ
เอ้ยที่กูเข้าป่า
เฮ้ยรอพี่ด้วยพี่กลัวผี
ไม่พี่ตอนนี้ผมรถผมหล่นมาเข้าป่าเลย ไกลซะด้วย
เจอแล้วเจอแล้วเจอ
ใช่เหรอเจอผมแล้วเหรอ ลึกข้างบนมันลึกหลุมลึกปะวะผมก็ไม่ได้ดู
อืม โคตรขางเลยวะ ไอ้เหี้ยกูก็สับเกียร์11อะไอ้รั่ว
แป๊บนึงนะพี่รอผมก่อนกำลังขึ้นไป ไปละ พี่วิ่งมายังรอพี่อยู่เนี่ย
กำลังไปกำลังไป
มาแล้ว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 
กำลังไปรอด้วยกูกลัว
โหดีมาแต่ไกลเลย
กูกลัวผี อุ้ยไม่ใช่
แค่รถพี่มันก็ทำเราไม่ได้หรอ
ตกใจ ไม่มันมีตัวอยู่นะมันเป็นคนเลยอะผีอะ
รถ
ไม่แต่ผมเจอรถเลยอะ
ไป เห็นเป็นรถดัมอะรถไอ้รถเริ่มต้นนะพี่แต่เป็นดัมมาเข้าใจปะ
เหรอโอ้โหอันนั้นยิ่งเฮี้ยน อุ้ยโคตรมืดยัดเข้ โอ้โห
พี่เราควรจอด เราควรจอดรอเขาก่อนไหม
โอ้ย
จอดจอดจอดเลยมาจอดจอดเลยจอด
โอ้โหยิ่งปิดไฟดูดิโอ้ย
ไอ้ชิบปิวอยู่ปิวอยู่
รถผมเลยอ่ะเสียใจ
ขับอยู่หน้า เออ
อุ้ยโคตรมืด
โคตรหนักว่ะมันเบรกไม่อยู่
โหวังเวงจัด
ดับเครื่องเลย
ไม่น่ารับงานกะดึกเลยเรา อุ้ย โหบรรยากาศขนลุกคัก
ไม่อย่างเงี้ยพี่มันตกรอยลิ้น
โอ้ถ้าเล่นคนเดียวนี่โคตรแบบ
ผมกดออกเลยนะกดออกตั้งแต่คืนแล้วผมไม่ชอบตอนที่แบบ
ไม่แต่มันเงียบจริงนะเนี่ย
ขับลำบาก
มันไม่มีบอทไงถ้าเล่นออนไลน์อะ
เออพี่เขา
ไม่พี่ ผมย้ายเซิร์ฟเลยไอ้เจอตอนนั้นนะผมย้ายเซิร์ฟเลยผม
เล่นโยทั้งคู่อะส่งงานเสร็จย้ายเซิร์ฟเลย
หรอ
ย้ายเลย
เฮ้ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะมันไม่ใช่แค่เกมอะหมายถึงชีวิตจริงอะแล้วมันเข้ามาเล่นเกมอะ
เอาเลย
เอาจริงๆนะบางทีไม่ใช่เกมสร้างบางทีแบบมันอาจจะแบบชีวิตจริงอะเขาอยากเล่นเกมอะ
แต่ถึงแม้ เอาเลยเอ้ยแต่รถมันกากอะพี่มันไล่ตามไม่
ก็ใช่ไง
ผม
ใช่ไงรถมันกากมันตามพวกผมไม่ทันหรอกมันมีแค่6เกียร์ผมมีตั้ง 12เกียร์
เนี่ย เออใช่ไอ้คืนนี้ก็พูดอย่างเงี้ยแต่เจอเลย
เอาเลย
เออเจอจริง
พี่ยังไม่ถึงอีกเหรอเอาดี
ถึงทางโค้งเนี่ยอยู่ป่าข้าวป่าไม้ป่าแม่น้ำอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋ออ๋อเจอรู้รู้รู้แล้วรู้
เองได้จอดรอพี่ปะเนี่ย
จอดจอดจอด
โอเคโอเค
ดับเครื่องไม่ทัน
ล้างตู้เย็นล้างตู้เย็น
ไม่ถึง
เดี๋ยวไว้ในตู้เย็นเดี๋ยวตู้เย็นเดี๋ยว
รอก่อนรอก่อน
ไม่นี่แหละ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใช่เองปะวะอุ้ยใช่ปะเนี่ย ไม่
ไหน
ไม่ยังไม่ถึงเลย
ใครวะ อ๋อป้ายป้ายป้ายชิบหายแล้วกูตกใจหมด
ไม่ถึงเลย
อุ้ย
เพราะพี่
อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่ป้ายชิบหายกูหลอน <laughs> เชี่ยกูหลอนเฮ้ยโฆษณาแป๊บนึง กูเห็นขาวๆดิกูนึกว่าอะไรวะเนี่ย
ผมก็
น่ากลัว
ใครอ่ะ อ่ะ
ลำฝั่งใจหลอนจากรถเกมจริงที่ผมเล่น
โอ้โห ตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่ง แล้วนะครับผม
เฮ้ยทำไมพี่ออกมาหล่นข้างทางนั้นอ่ะ
บร รยากาศวังเวงมากตอนนี้
อ๋อผมเห็นรถพี่ละ
ไม่
พี่ถึงแยก
อะไรอะไรผมมองพี่อยู่เนี่ยผม ปล่อยโดรนมา
600แยกแล้วตอนนี้ต้องเลี้ยวไหนวะ600แยกหรือว่าตรงอย่างเดียว
ไม่ต้องเลี้ยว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 
แยกแยกแยก
เลี้ยวขวาซ้าย
เลี้ยวขึ้นเขาเลี้ยวขึ้นเขา
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยกูมีเพื่อนแล้วตอนนี้ ไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> กลัวเบบี้กลัว
ตามรถแป๊บ
ไปไปไป
ไม่เคยเจอหรอพี่
ไอ้แท็กซี่ไปไหนละ
ออกแล้วมั้ง
มันหายแล้ว
ยังมันยังอยู่เนี่ยไอ้ก๊อตหรือว่าไอ้ฮีโน่วะอยู่
คน
โอ้รถไหล
เอ
ไป
โอ้ย
ตัวเกสี่ยอบดี
พี่ผมไม่อยากเล่นเลยว่ะ
เออนำหน้าด้วยนำหน้าด้วย
ไม่มันเป็นตอนกลางคืนแล้วแม่งขึ้นภูเขาอ่ะ
มันมีผีนะ
แบบดูโค้งไม่ใช่ไม่กลัวอันนั้นอ่ะกลัวโค้งนี่แหละ
อ๋อมองไม่เห็น
โค้งโคตรลำบากเลยแหละ
เออเฮ้ยห้ามหล่นนะอย่าประมาทนะไอ้กุ้ง
อื้อหือ
ที่เดิมเองอะระวังด้วย ขับช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เปิดไฟฉุกเฉินไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเปิดไฟฉุกเฉิน
วิ่งสักร้อย
พี่ตอนนี้ผมกลัวพี่กลัวพี่
วิ่งวิ่ง เลยพี่
เนี่ยใครเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยเห็นเนี่ยเออมันชัดแจ๋วดีว่ะไฟฉุกเฉิน
วิ่งสัก 130 ได้
ผมเปิดเอง
เออไอ้กุ้งมันดีว่ะมันมองเห็นทางด้วยนะพี่มองเห็นด้วย
เฮ้ยนี่ผมเปิดมาตลอดทางเลยนะเนี่ยไฟฉุกเฉิน
ขับช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันตกทางมันกลางคืนไง
เดี๋ยวผมวิ่งสัก130เนี่ยวิ่งขึ้นเขา
โอ้โอ้ ไปครับผม
เอ้า ทำไมอ๋ออุ้ย
เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งG5ก็พอแล้ว
พี่ เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงผมคาใจอะไรบางอย่าง อ๋อติดละ
เจออะไร
ไฟฉุกเฉินกูแม่งไม่ติด พอเมื่อกี้ผมกดปิดแม่งไฟกระพริบรัวๆเลย
อ้าว
เอ้ย
วิบ่อดินเหรอบ่อดินมันมีผีนะ
นั่นแหละ
ไปไม่มี
ผีขาวๆอ่ะเป็นคนเลยจริงๆอันนี้กูเห็น แต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะเห็นเขาบอกกันเห็นใน
ใช่เหรอ
TikTok อ่ะมันลงกันอ่ะ มันมีผีด้วยนะอยู่บ่อดินอ่ะ
แซง แซงหน่อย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 พี่แซงหน่อย
โอ้โหกาดึกว่ะครั้งแรก
เฮ้ยหนีวิ่งเร็วดิเฮียวิ่งเร็วกัน
กูยังไม่เจอผีกูขนลุกรอแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
วิ่งเอา
ถ้าเป็นบังเอิญนะมันบังเอิญมันเป๊ะเกินอะ แต่มันไม่มีชื่อด้วยอะประเด็นอะ
หรอเออแต่ก็แปลก
อ๋อ
เวลาไปส่งไปถึงนู่นน่าจะตีหนึ่งตีสองพอดีเนี่ยใช่ปะ
ใช่ใช่
ชิบหายแล้ว
ตาม
เวลานี้ด้วย
ทำไมมันต้องตรงเวลากับเรื่องที่พูดด้วยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไหนผมบอกผมจะวิ่งให้90แม่งมา130ได้ไงวะ เฮ้ยพี่ระวังข้างหน้ามีกลวยเนี่ยแหละผมชนตรงเนี้ยผมขึ้นไปอยู่บนหลังคาเลยอะ
ตอนขับรถตอนจอดรถไว้แม่งเลี้ยวไป อยู่ๆรถก็ไหลอะแม่งเหยียบเบรกมือนะ เหยียบเบรกไว้อยู่รถก็มันก็ไหลเองอะ
ผม
หรอโอ้ยกลวยกลวยกลวยระวังกลวย
นั่นแหละผมชนกลวย
เรียบร้อยไอ้กุ้งกู
พี่
เรียบร้อยใครเนี่ย
ได้
ใครเนี่ย <laughs> ไอ้กุ้ง
ผมเองพี่ผมเองเจ้าเก่าเจ้าเดิม
นั่นแหละผมชนกลวยนะผมขึ้นมาอยู่บนหลังคาป้อมตรงนั้นเลยอะพี่
เฮ้ยพี่อยากลองไปทางที่มันแบบไม่มี GPS บอกอะทางแบบไม่มีในแมปอะเห็นปะเห็นตามทาง
ทำเนี่ย
รออะไรอะไอ้หอย
เราว่าเรา
รอพี่คนนึงรอพี่กุ้งก่อน
อ๋อโอเค โอเคโอเคได้ได้
รถจะขึ้นได้ปะเนี่ยประเด็น
ได้
มืด หัวมันลงข้างล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเราจอดรอ จอดรอก่อนก็ได้
โอเคโอเค
ดับเครื่องเลยถึงน้ำมัน
โอ้ยพี่เพิ่งเติมมาเว้ย โอ้ยดูทางข้างหน้าสิเฮ้ย
พี่นำได้ไหมผมไม่อยากนำละ
เอ้าทำไมกูต้องนำด้วยกูกลัว
จอดท้ายก่อน
กุ้งมาได้เปล่า
แรงเกิน
ผมเดินไปดูเขาก่อน
แม่งยกล้อหน้า
เฮ้ยอย่าทิ้งพี่ดิกูกลัวรอกูด้วย
เดี๋ยวก็เดินเดินมาผม
เออก็เดินไปเดี๋ยวไปเดินไปดิรู้ๆ มันน่าจะนั่งรถไอ้กุ้งมาด้วยได้เนาะ
เออนั่นแหละดีแล้วผมย้ายไม่ต้องขับ
โอ้โห
ถ่ายคลิปไปเลยโอ้รถตกน้ำว่ะน้ำขึ้นอ่ะ
โคตรเงียบเลยตอนนี้กุ้งขึ้นได้ไหมน่ะ
อยู่พี่
ชิบหายแล้วมันน่าจะลากให้กันได้นะ
เฮ้ยแต่วันนั้นอะคนผมเล่นมาแล้วผมตกตรงเนี้ยแหละ มันมีคนบราซิลคนหนึ่งมาขับรถชนผมผมก็งงว่ามันชนได้ยังไง
มันชนได้ด้วยเหรอวะ
เออปกติมันทะลุไม่ใช่เหรอผมก็งง
นั่นเลยดิ
มันถอดพ่วงมามันถอดพ่วงผมก็ถอดพ่วงอะมันชน อุ้ย ใครเนี่ย
อุ้ย อ๋อไม่ใช่รถกูเปิดไฟอยู่ชิบหายตกรถเอ้ยตกใจ
ไม่ผมว่าตกใจพี่อยู่ตรงเหลืองๆไง
ตกใจทำไม เฮ้ยใครอยู่ในป่าขาว
อ่ะพี่ดูผม พี่ดูผม
ๆฮะ
หันหน้ามา ไงน่ากลัว
เอ้ยไม่เดี๋ยว เพิ่ง ไอ้กุ้งมันมาได้ไหมเนี่ยโอ้โห
ลองเดินมาดูดิแล้วผมเป็นไงอะดู
ตอนนี้มันกี่โมงวะเนี่ย
ได้ปะ
อุ้ยอะไรขาวๆวะกูยิ่งหล่อนๆขาวๆอยู่เนี่ยแม่งไอ้กุ้งขึ้นได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยขึ้นได้ปะ
ไปหอยเราไปก่อน เองจะไปกับพี่ไหมหรือให้พี่ไปคนเดียว
ไปด้วยกัน
โอเคกูจะได้มีเพื่อนหน่อยมันตี 1แล้วอะตี 2แล้วอะ กูกลัวไม่ใช่อะไรหรอก เร็วๆพี่นอนรออยู่ในรถ เปิดแอร์นอนรออยู่เนี่ยตอนเนี้ย
สบายปะกวาง
ไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยพี่กลัว มา4เหลือ2อะตอนเนี้ย
ชอบนะชอบมีสองชอบมีสาม
เฮ้ยอย่า
ไปหน่อยดู
หวังว่าจะไม่มีเพิ่ม <laughs> อุ๊ยอ๋อโฆษณา อุ้ยเฮียตกใจ
ไอ้เหี้ยแค่
เฮียเอ้ยกูตกใจ
ใจร้าย
เอ็งอยู่ข้างหน้าพี่เมื่อกี้เนี่ยแต่พี่ไม่เห็นนึกว่าเอ็งอยู่ข้างหลัง
ว้าไหม
ฝนตกว่ะ
ตกมันตกนะมันรินเนี่ยนะ
มันหยุดได้ปะ
ไอ้ประเด็นน่ะมันเป็นเหมือน ในเรื่องเล่าอะไรไม่รู้อะบลาบลา
เออเอ็งจะพูดทำไมกูกลัว มันขึ้นเขาด้วยเนี่ยดูดิ
เออใช่พี่
เอ็งไม่กลัวเหรอ
จะเหลือไหมพี่
เรื่องเล่าอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ที่มันมีตอนไอ้นี่มันเคยมี ต้นไม้โง่ๆตั้งอยู่ไอ้เขาเนี่ย
อ๋อน่ากลัวจัด
พี่ใช่ไหมพี่
เออ
แล้วก็มันมีเชือกแล้วคนมีคน แขวนคอตัวเองนะพี่
โหเชี่ย
แล้ว ไอ้คนขับรถมันถ่ายติดไว้อะ
เออ บนเขาเนี่ยเหรอ
ใช่พี่
เออ กุ้งรอกูด้วย จะรีบไปไหนวะ
มันได้รีบพี่วิ่งตาม
พี่มาฟาร์มเงินนะเนี่ยวันเนี้ย ไม่งั้นพี่พลาดไปแล้ว
รถหนักเหรอพี่
หนักดิ วิ่งช้าจัดเลยเนี่ยวิ่งแค่40เอง
ไปก่อนนะพี่
ไปเลยไปเลยพี่ผ่อนไม่ได้ถ้าผ่อนแล้วมัน ต้องถอนต่อ
ต้องผ่อนแล้วพี่ รถหนักมันต้องผ่อน
พี่ต้องเหยียบตลอด
ไปเลย
ขนาดเหยียบตลอดวิ่งแค่40เองเนี่ย โอ้ยมันขึ้นเขานี่ว่า
มันขึ้นเขาผมก็บอก
เนี่ยมันขึ้นตลอดเลยเนี่ย
พูดอย่างนี้ดิพี่อย่าพูดอย่างนี้ดิจะคอพี่เหรอ
โห
น้ำมันจะหมดนะพี่
เดี๋ยวพี่ไปแต่ง skin ใหม่ดีกว่าเอาสีสวยๆดีกว่าไม่เอาสีขาวละ
ขาวก็สีมันสวยนะปกติ
เอาสีฟ้าดีกว่า หมายถึงเราต้องแต่งสีไงเล่นลูกเล่นสีหน่อย
ถ้ากูขับมองมาข้างๆมีคนมานั่งข้างๆในตู้
<laughs>
ดึกซะด้วยฝนก็ตก
ฝนยังไม่หยุดดีกว่าเอ็งตกนานยัง
จะรู้ ตกนานตกตั้งนานแล้วเนี่ย
เออฝนแม่งทำไมมันไม่หยุดวะ
เบรกเลยเกม
อยากรู้มันจะหยุดตอนไหนเนี่ย สังเกตหลายรอบแล้วโคตรนานเลยฝนตก
มันเล่นผมนะเนี่ย พูดเรื่องมัน
เลี้ยวไหนวะ อุ้ยมี
เดี๋ยว
สะพานลอยก็มีวะ
เนี่ยชอบมีแบบเนี้ยมีเชือกข้างบนหัวนะ
โหโคตรโล่งเลยตรงนี้ตรงนี้เหรอบ่อดินเหรอไม่ใช่นี่วะ
ใช่ใช่ใช่บอดิน
เขาเรียกบ่อดินใช่ปะ
ที่บอกว่ามี ที่ใช่ใช่ ที่พี่บอกว่ามันมีเฮียจัดอะ
เหรอ
อืม เบรกเบรกพี่เบรกเบรก
อ๋อตรงนี้นี่เอง
เข้าก่อนเลยพี่ผม
อุ้ย
เข้าทีหลัง
<laughs> ชิบหายแล้ว
รถหนักกับพี่ไปก่อนเลย
โอเคโอเค
พี่มีบอร์ดใช่ปะ
ฮะ ไหวครับผม
แม่งดึกซะด้วยของจริง2 ทุ่มแล้ว เป็นไงพี่หนุกวะหนุกวะ
หนุกหนุก แต่เองไม่หนุกเลยเองชอบตกถนนอะ
แม่งเหมือนเล่นเกมผีเนี่ย
โหวิ่งงานกะดึกครั้งแรกเลยเนี่ย
ภาพมันได้นะบรรยากาศมันได้พี่ตอนเราเข้ามาถ้ำเนี่ย
ใช่ใช่
บรรยากาศมันได้นะ
ลองอยู่ในรถดิเองลองขับอยู่ในรถดิ โคตรฟินอะบอกเลย
ขาสั่นเลย มือใจเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เออโคตรฟินอะดูดิโคตรน่ากลัว มุมมองคนขับ
กล้านั่งคนขับแน่ๆต้องนอนก่อน
ถึงแล้วครับผม
ตรงไหนพี่ที่พี่ที่ต่อก็เจออะตรงไหนอะ
อยู่ตรงไอ้อยู่ป่าไอ้ตรงที่เราไปด่านช่างอะไอ้ตรงนั้นอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนคืนนี่แหละตีหนึ่งตีสองนี่แหละมั้งเขาเจอกันอะ
อันนี้ผมไม่รู้นะเนี่ยมันเคยมี
มีอันนี้มีมันเป็นของเกมเกมมันอันนี้ เกมมันสร้างเองเกมมันสร้างขึ้นมา จบเรียบร้อยครับผม คลิปนี้ หนุกหนาน
จบกัน หนุก
มา4เหลือ2ครับผมตอนนี้
อาจจะมีสามก็ได้พี่
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
มีสามแต่ไม่ป้ายชื่อไม่มีนะ มันอยู่ในเกมนี่